สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกอยู่นะครับ ฉันก็ขอแนะนำกับร้านนี้เลยนะ Nareo Game ครับผม สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยบริการดี และเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน และร้าน Nareo Game นี้นะครับยังรับเติมเกมสัพยุทธวิญญาจารย์อีกด้วย แพ็คที่นายเห็นอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดนะครับ เติมที่ร้าน Nareo Game ถูกกว่านายเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับใครที่สนใจจะเติมเกมนะครับลิงก์ร้าน Nareo Game อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ คิดจะเติมเกม คิดถึงร้าน Nareo Game นะครับผม Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Arterygearfusion นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฉันก็จะมาบอกตัวละครที่น่าปั้นสำหรับลง PvP ซึ่งแต่ละตัวละครนั้นนะครับ ขอบอกก่อนเลยว่าโหดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครมีตัวละครตามนี้อยู่สามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ skill แต่ละตัวละครเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ และนี่ก็คือ tierlist ตัวละคร PvP ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะไล่ตั้งแต่ tier เอส เอส tier S tier A แล้วก็ tier B ไล่ลงมาเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก tier เอส เอส กันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ตัวแรก Sirius skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ ยิ่งความเร็วของ Sirius มีมากเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดเรามี buff speed อยู่เนี่ย จะลดพลังป้องกันของศัตรูลงเป็นเวลาสอง turn นะครับ skill ที่สองโจมตีศัตรูตัวเดียว ความเร็วยิ่งมากเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นด้วยนะครับ และเพิ่ม buff ความเร็วให้กับตัวเองจำนวนสอง turn หาก Sirius โจมตีติด critical นะครับ ก็จะได้รับโบนัส turn ด้วย skill ที่สามโจมตีศัตรูตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ความเร็วยิ่งสูง damage ก็ยิ่งแรงนะฮะ แต่ว่า damage skill สามเนี่ยมันจะแรงกว่า damage ของ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองด้วยนะ และ skill นี้นะครับสามารถตีแรงไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรด้วยนะ เมื่อฆ่าศัตรูได้ด้วย skill นี้นะครับจะทำให้ buff ทั้งหมดที่ตัว Sirius มีอยู่นั้นเนี่ยอยู่ต่อเป็นเวลาอีกหนึ่ง turn นะครับ ถ้าใครมี Sirius อยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าให้ใส่อุปกรณ์เป็น speed สักเซตหนึ่งนะ ส่วนเซตที่เหลือเนี่ยให้ใส่เป็นพวกพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค cri damage ใส่ได้หมดเลยนะ ตัวที่สอง hearin skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ และ heal เลือดให้กับฝั่งเราหนึ่งคนด้วยนะ พลังชีวิตของ hearin มีเยอะเท่าไหร่ heal ก็จะยิ่งแรงเท่านั้นด้วยนะครับ skill ที่สอง heal เลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามล้าง debuff และ heal เลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับเร่ง turn ให้กับตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และเร่ง turn ให้กับทีมเราอีกนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับ hearin นะครับ เซตที่แนะนำก็จะเป็น speed เอช พี แล้วก็ def สามารถใส่ได้หมดเลยนะฮะ ตัวที่สาม Alice skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ และเร่ง turn ให้กับทีมเรานะครับหนึ่งคนขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ skill ที่สองทำให้ทีมเราหนึ่งคนนะครับสามารถออก skill ได้ทันที และเร่ง turn ให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สามโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับ และมีโอกาส เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลด speed ของศัตรูลงนะครับเป็นเวลา สอง turn ด้วยกันสำหรับ Alice นะครับเซตที่แนะนำให้ใส่เป็น speed กับ เอช พี นะฮะต่อมาจะเป็น tier S แล้วนะครับตัวแรกเป็น ruri skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ block buff นะครับเป็นเวลา สอง turn ด้วยกัน skill ที่สองโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยจะได้เปรียบธาตุทุกธาตุด้วยนะหากศัตรูถูกฆ่าด้วย skill นี้นะครับจะลด cooldown ของ skill ทั้งหมดเลยนะครับของตัวเองคนเดียวนะหนึ่ง turn ด้วยกัน skill ที่สามโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดศัตรูโดน critical สองคนนะครับเราก็จะได้รับ bonus turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันสำหรับ ruri นะครับเซตที่แนะนำให้ใส่ก็จะเป็น speed กับ เอ ที เค หรือไม่ก็ speed กับ cri damage ก็ได้ฮะตัวที่สอง della skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับซึ่ง damage ของ della นั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ shura เลยนะก็คือพลังโจมตีกับพลังชีวิตนะครับสองอย่างนี้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นด้วยนะครับและมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลด speed ของศัตรูลงนะครับสอง turn ด้วยกันและมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะลด cooldown skill สอง ลงหนึ่ง turn ด้วย skill ที่สองโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูติด stun หนึ่ง turn และเมื่อตัวเองถูกโจมตีนะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามารถโต้ตอบศัตรูได้ทันที skill ที่สามโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับและมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สามารถทำให้ศัตรูติด stun หนึ่ง turn นะครับสำหรับตัวของ della นี้นะครับถ้าใครจะทำเป็นแทงให้กับทีมนะให้ใส่เป็นเซต เอช พี กับ Def นะครับแต่ถ้าเกิดจะใส่เป็นเซต damage เนี่ยให้ใส่เป็นเซต เอช พี กับ เอ ที เค นะครับหรือไม่ก็ cri damage ก็ได้นะตัวที่สาม morris skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลดอัตราความแม่นยำของศัตรูลงนะครับเป็นเวลาสอง turn ด้วยกัน skill ที่สองฮิวเลือดให้กับทีมเราคนเดียวนะครับและเร่ง turn ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown skill ทั้งหมดด้วยนะฮะหนึ่ง turn และรักษาต่อเนื่องเป็นเวลาสอง turn นะครับ skill ที่สามล้าง debuff และฮิวเลือดให้กับฝั่งเราทั้งหมดเลยนะครับยิ่งเลือดของ morris มีเยอะมากเท่าไหร่ฮิวก็จะยิ่งแรงเท่านั้นนะครับ morris เซตที่แนะนำให้ใส่นะครับควรจะใส่เป็น speed กับ เอช พี ก็ได้นะฮะและตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือ shura นั่นเอง skill ที่หนึ่งโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับ damage ของ shura นั้นนะครับมันจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีกับพลังชีวิตนะฮะสองอย่างนี้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ damage ก็ยิ่งแรงเท่านั้นนะครับและมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดพลังป้องกันของศัตรูลงนะครับเป็นเวลาสอง turn ด้วยกัน skill ที่สองโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและลดพลังป้องกันของศัตรูลงต่อเนื่องเป็นเวลาสองรอบ skill ที่สามโจมตีศัตรูตัวเดียวนะครับและลดพลังโจมตีของศัตรูลงเป็นเวลาสอง turn สำหรับตัวนี้นะครับถ้าอยู่ในโหมด shura เนี่ย damage รุนแรงมากๆเลยนะฮะสำหรับ shura นะครับเซตที่แนะนำให้ใส่เป็น speed กับ เอช พี ก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีตัวละครทั้งเจ็ดตัวนี้อยู่นะครับสามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัวละครตามนี้เลยนะครับเราก็อาจจะใช้ตัวละครใน tier A ไปก่อนก็ได้นะโดยเฉพาะเกรซนะครับกับชิฮายาเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีกันอยู่แล้วเนาะสามารถนำลง PvP ได้เช่นกันนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่มีตัวละครที่น้อยนะครับ ก็ลองใช้ตัวละครใน tier B ผสมในทีมไปก่อนก็ได้นะ แต่ก่อนที่จะเอาลงทีมนะครับ แนะนำว่าอ่าน skill ของตัวละครนั้นๆ ให้ดีด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวละครที่เราจะนำลงไปนั้นเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็จะสามารถจัดทีมได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับตัวละคร PvP และ tierlist ตัวละคร PvP ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ใครที่มีตัวละครตามนี้อยู่นะฮะ ลองจัดทีมแล้วก็ไปลง PvP ดูได้นะ ได้ผลดียังไงก็อย่าลืมบอกฉันบ้างล่ะ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับ tierlist ตัวละคร PvP นี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ